สวัสดีครับชาวลัคนาแล้วก็ราศีกันทุกๆท่านนะครับ ก็เข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับกับเปิดฟ้าส่องดาว อี พี นี้ก็ยังคงเป็นคลิปคำพยากรณ์ประจำเดือนอยู่นะครับ ก็เป็นของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ เหมาะสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในเรือนของราศีกันนะครับ หรือว่าหากท่านไหนที่ยังไม่ทราบลัคนาของตัวเอง ก็สามารถใช้อ้างอิงได้จากผู้ที่เกิดอยู่ในช่วง ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนไปจนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม ของทุกๆปีนะครับ ซึ่งก็คือคนราศีกัน ก็สามารถที่จะใช้อ้างอิงดูได้เบื้องต้นเช่นกันนะ เอาละก่อนที่จะเข้าสู่คำพยากรณ์นะครับ กับผมก็ กราบรบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับกับผมด้วยนะครับ และสำหรับชาวกันในเดือนมิถุนายนนั้นนะครับ พระพุธซึ่งเป็นทั้งดาววาสนาดาวประจำตัวประจำกาย แล้วก็ยังคงเป็นดาวการงาน เป็นดาวแห่งการดำเนินชีวิตกิจกรรมวิถีแห่งความเป็นอยู่ในปัจจุบันนะครับ ก็ยังคงทำการโคจร อยู่ในเรือนมรณะในช่วงต้นๆเดือนนะครับ ประมาณวันที่หนึ่งถึงวันที่หกนะครับ แต่ว่าในวันที่เจ็ดมิถุนายน ท่านก็จะขยับโยกย้ายออกจากเรือนมรณะแล้วนะครับ ดังนั้นมิถุนายนจึงเป็นเดือนที่จะ พ้นทุกข์หมดโศกกันเสียทีกับชาวกันนะครับ พวกปัญหาเก่าๆที่คอยกัดกินจิตใจบั่นทอนความรู้สึกบั่นทอนกำลังใจเนี่ย มันจะค่อยๆเบาลงจนคลี่คลายลงไปด้วยตัวของมันเองนะครับ และนอกจากนี้พระพุธก็ยังจะโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนสุภะ อันหมายถึงความสำเร็จสิ่งที่ดีงามต่างๆ และก็การมีชื่อเสียงของเจ้าชะตาด้วย ดังนั้นชาวกันนอกจากจะพ้นเคราะห์พ้นภัยหมดทุกข์หมดโศกหมดเรื่องจุกจิก เรื่องเก่าแต่หนหลังพวกนี้ นะครับ จะหมดไปชีวิตก็จะยังจะได้พบเจอกับ โชคกับโอกาสดีๆอีกมากมายเลย บุญเก่าบารมีเดิมจะหันกลับมาหนุนนำนะครับ สิ่งดีๆที่คุณเคยทำเคยสร้างเอาไว้โดยเฉพาะการช่วยเหลือผู้อื่นด้วยจิตอาสาจิตใจบริสุทธิ์ ก็จะส่งผลดลบันดาลทำให้ยามคุณตกทุกข์ได้ยากนั้นจะมีคนเข้ามาคอยดึงมือคอยเข้ามาช่วยนะครับ ถึงแม้บางช่วงที่ผ่านมามันก็อาจจะเป็นบางจังหวะที่ตัวคุณเองต้องได้ฝ่าฟันเผชิญหน้ากับคลื่นมรสุมชีวิตอยู่คนเดียว ก็อย่าได้คิดมากไปนะครับ มันเป็นวิบากกรรมที่ตัวเองต้อง ได้รับมาหรือว่าต้องเผชิญด้วยตัวของตัวเองนะครับ หรือแม้แต่การทำบุญทำทานตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะทำบุญกับสังคมกับคนในครอบครัว หรือแม้แต่กับศาสนาก็ตามแต่ผลบารมีก็จะตอบกลับมาทำให้ชาวกันนั้น สามารถที่จะทำมาค้าคล่องนะครับ ในช่วงจังหวะนี้มีโชคมีลาภขึ้นมาอยู่เนืองๆนะครับ ก็ทั้งมากทั้งน้อยสลับวกเวียนกันไปนะครับ ตามพื้นดวงพื้นชะตาแล้วก็ผลบุญที่สั่งสมเพียรทำมาด้วยนะครับ และยิ่งเลยเข้ากลางเดือนไปแล้วนะครับ คือประมาณตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ย พระพุธท่านก็จะเสริฐวิ่งโคจรมุ่งหน้าเข้าไปเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนการงานอย่างรวดเร็วนะครับ การงานก็จะมีความสำเร็จดีมากเลยทีเดียว จะมีโอกาสดีๆเข้ามานะ และก็งานหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ย ก็มักจะเป็นไปตามที่คาดหรือว่าหวังเอาไว้ด้วยนะครับ ก็จะมีความสำเร็จมีความสมหวังเกิดขึ้นมา มีความชื่นมื่นเกิดเข้ามานะครับ เอาเป็นว่ามิถุนายนชาวกันนะ จะมีชีวิตที่ เอ่อมีความสุขความสกาวตื่นฟื้นขึ้นมาจากความตายความเสื่อมถอยของตัวเองนะครับ ก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะ มีวิธีการงานที่รุ่งโรจน์ละ แล้วก็จะมีโชคจากของเก่าของโบราณหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ ดังนั้นใครที่ทำการค้าการขายเกี่ยวกับของมือสองของเก่านะ หรือว่าเกี่ยวกับตัวแทนนายหน้าพวกนี้ หรือแม้แต่การดัดแปลงซ่อมแซมของเก่าทำให้กลายเป็นของใหม่งานเหล่านี้ประเภทนี้ก็จะสามารถสร้างรายได้ทำกำไรให้กับตัวคุณได้ดีเลยทีเดียวนะครับ หรือแม้แต่พวกงานออนไลน์นะครับ หรือว่าจะเป็นงานประเภทใดก็ตามแต่ที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับสื่อโซเชียล ต่างก็ล้วนแล้วจะได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จะมีผู้คนให้ความสนอกสนใจดีเลยทีเดียว รวมไปถึงนะครับงานทางไกลหรือว่างานต่างประเทศก็รวมอยู่ในนี้ด้วยนะครับ ดวงดาวท่านก็เปล่งประกายส่งเสริมเป็นอย่างมากเลยทีเดียวดังนั้นหากใครนะที่กำลัง พยายามหรือว่าวางแผนที่จะเดินทางไปต่างประเทศในช่วงจังหวะนี้เดือนนี้นะครับ มันก็มีโอกาสที่จะสมหวังมากๆเลยทีเดียว มีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลไปต่างประเทศด้วยนะครับ หรือแม้แต่ใครที่อยู่ในต่างแดนอยู่แล้วก็ตามแต่นะครับ เดือนนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความ รุ่งเรืองในงานของตัวคุณเลยทีเดียว หรือแม้แต่กับชาวกันทั่วๆไปเองก็แล้วแต่นะครับเกณฑ์การเดินทางในระยะไกลๆต่างจังหวัดเนี่ยมันก็มีเข้ามาเยอะเลยทีเดียวเช่นกันนะ วิถีชีวิตค่อนข้างที่จะ มีความเปลี่ยนแปลงไปรอบด้านเลยแหละ แล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยมันจะเริ่มขยับปรับตัวให้เข้าที่เข้าทางมากขึ้นจากช่วงที่ผ่านมานะครับ ให้เกิดการลงล็อกให้เกิดการลงตัวมากขึ้นนะหลายๆคนเนี่ยจะมีความคืบหน้านะครับ ความก้าวหน้าในเรื่องของการงานก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนยศได้ปรับตำแหน่งนะครับ มีโอกาสที่จะได้รับงานสำคัญสำคัญเข้ามาดูแล หรือแม้แต่งานเก่าๆที่เคยเพียรพยายามผลักดันทำมา มันก็มีโอกาสสำฤทธิ์ผลให้ความสำเร็จเกิดขึ้นมาในช่วงจังหวะนี้ได้เช่นกันนะครับ และก็ต้องถือว่านะครับชะตาในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยทีเดียว ทั้งดาววาสนาทั้งดาวการงานถือเป็นพระเอกใหญ่ถือเป็นประธานหลักได้เลยทีเดียวนะครับงานจะมีความมั่นคงความโดดเด่นหยิบจับอะไรมันก็จะเป็นรูปเป็นร่างก่อขึ้นมาเป็นความสำเร็จได้ง่ายนะครับ การค้าการขายการลงทุน ต่างก็ล้วนแล้วแต่จะมีกำไรกำไรนะครับ หรือใครที่คิดอยากจะขยับขยายอยากจะพัฒนาของเดิมที่ตัวเองทำอยู่แล้วให้มันดียิ่งขึ้น ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ เพราะว่าองค์ประกอบหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ต่างก็จะเอื้อให้คุณสามารถที่จะ ทำได้สำเร็จเสร็จสิ้นทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่านะก็อาจจะมีชาวกันบางท่านนะครับ มีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนแปลงยกย้ายงานนะครับ ไม่ว่าจะย้ายไปอยู่ในที่ใหม่ หรือว่าเปลี่ยนแนวทางเปลี่ยนวิธีงานเปลี่ยนวิถีของการทำงานไปเลยก็แล้วแต่นะครับ เช่น จากลูกจ้างก็อาจจะมาเป็นเจ้านายของตัวเองอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงดึงตัวเองออกมาจากจุดที่มันไม่มีอนาคตแล้วนะครับ มุ่งโบยบินไปสร้างฝันใหม่ในสิ่งที่หรือว่าจุดที่มันมีอนาคตมากกว่าเดิมนะครับ ก็ต้องบอกว่าแรกๆนั้นมันก็อาจจะยังคงเหนื่อยอยู่นะ ผลลัพธ์เองก็ยังคงไม่ชัดเจนมาก แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะครับ ความมั่นคงมันก็จะค่อยๆก่อตัวขึ้นมาเอง ก็ขอเป็นกำลังใจให้ในจุดนี้กับชาวกันทุกๆคนนะครับ แต่จุดหนึ่งที่ดีมากๆต่อดวงชะตาของชาวกันนะครับ นั่นก็คือมีดาวพฤหัส ดาวแห่งมหาปราชญ์ดาวแห่งโชคแห่งลาภนะครับ ที่ยังคงคอยเกื้อหนุน คอยส่องแสงให้ความสว่างชี้นำทางให้ชีวิตคุณอยู่นะครับ ผมก็กำลังจะบอกว่าโชคลาภเหนือสิ่งอื่นใดก็คือมิตรภาพนี่แหละครับ จากกลุ่มสังคมแวดวงของตัวคุณเองนะพวกทานน้ำใจจากกัลยาณมิตรที่มีการหยิบยื่นให้นะครับ มอบความช่วยเหลือโดยปราศจากเงื่อนไขใดๆจากคนใกล้ตัวหรือแม้แต่คนในครอบครัวก็ตามแต่นะครับแม้แต่ข้างๆกายคุณคนรอบๆตัวคุณก็ยังคงมีความอบอุ่นนะครับ เมื่อกำลังใจมันมีล้นหลามมันก็เหมือนกับรถนั้นมีน้ำมัน จะให้วิ่งไกลสักแค่ไหน หรือว่าหนทางจะยากลำบากทรหดสักเพียงใด ก็สามารถที่จะไปได้ไปถึงนะครับ ผู้ที่ทำงานในลักษณะกงสีหรือว่าทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม มีงานที่ต้องประสานงานเกี่ยวข้องกันกับคนหลายคนนะครับ ก็จะมีความสำเร็จดีมากเลยทีเดียวนะครับ งานจะมีความก้าวหน้าจะได้รับความร่วมมือแล้วก็ช่วยเหลือเป็นอย่างดีจากคนรอบกายนะ แต่ถ้าใครที่ลุยเดี่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่หากคุณทำคนเดียวก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับในเดือนนี้ แต่จุดที่อยากจะให้ความใส่ใจหรือว่าให้ระมัดระวังเอาไว้สักนิดนึงนะครับ ก็คือความรอบคอบของตัวเองนั่นแหละครับชาวกัน แล้วก็การที่ทำอะไรที่มันรวดเร็วจนเกินไปเนี่ยก็อาจจะเกิดการผิดพลาดขึ้นมาได้ และการที่ดาวพุธนั้นท่านมีวิธีการโคจรที่รวดเร็วในช่วงปลายเดือนนะครับ การพูดแล้วก็ความคิดเนี่ยก็มักจะมีความกล้าเป็นพิเศษนะ ขาดความรอบคอบหรือว่าคิดให้รอบด้านนะครับ ประกอบกับพระอังคารที่เข้ามาร่วมเล็งถึงลัคนาจุดเกิดเนี่ย ความใจร้อนความมุทุรุดุดันไม่ฟังใครเนี่ยนะครับ ไม่ฟังคำเตือนจากคนรอบข้าง ไม่ยอมรับคำแนะนำหรือว่าความคิดเห็นของผู้อื่นหรือว่าคนใกล้ตัว จะนำมาซึ่งความผิดพลาดหรือว่าเสียหายเกิดขึ้นแก่เจ้าชะตาได้นะครับ จุดนี้ก็ต้องระมัดระวังกันเอาไว้นะ และอีกจุดหนึ่งที่อยากจะให้ใส่ใจก็คือพยายามรักษามิตรภาพกับคนข้างกายเอาไว้นะครับ ที่พูดอย่างนี้ก็เพราะว่าอาจจะมีความขัดแย้งทางความคิดกับใครบางคนที่อยู่ใกล้ๆตัวคุณอยู่นะ ซึ่งเขาคนนั้นก็ดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่อาวุโสกว่าคุณด้วยซ้ำไป ไม่ว่าจะอาวุโสทางอายุอาวุโสทางความคิดหรือว่าอาวุโสทางประสบการณ์ก็แล้วแต่นะครับ ผมจะไม่พูดอะไรมาก แต่อยากจะแนะนำให้ชาวกันนั้นใจเย็นๆลงหน่อยนะครับ อย่ารีบอย่าเร่งมาก ด้วยดาวมหาปราชญ์ที่ท่านให้ความคุ้มครองต่อดวงชะตาท่านอยู่เนี่ย ผมก็เชื่อว่านะครับคำแนะนำหรือแม้แต่ความคิดเห็นใดๆก็ตามแต่ที่เขาเหล่านั้นหยิบยื่นมอบให้กับคุณนะครับ ซึ่งก็ล้วนแล้วแต่มีแต่ความจริงใจแล้วก็ความหวังดีต่อเจ้าชะตาทั้งนั้นเลย ถึงแม้ว่าในมุมมองของตัวคุณเองที่มองออกไปมันอาจจะเห็นเป็นอย่างอื่นก็ตามแต่นะครับ มันก็เป็นเรื่องของเวรกรรมบังตาหรือว่านำพาให้คุณต้องคิดไปอย่างนั้น แต่สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผมเชื่อถือมาตลอดเลยก็คือดวงดาวไม่เคยหลอกใครนะครับ ส่วนมากก็มีแต่ใจของตัวเองนี่แหละหลอกตัวเองนะ เอาละนะครับ เราข้ามมาที่เรื่องของการเงินกันดูนะครับ สำหรับดาวการเงินของชาวกันนั้นก็คือดาวพระศุกร์นะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบเก้ามิถุนายนเนี่ยดาวการเงินยังคงอยู่ในเรือนมรณะนะครับ ยังคงอยู่ในเรือนเสียแล้วก็มีความเป็นประอยู่ในตัวด้วย ดังนั้นประมาณวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเก้าเนี่ยการเงินการทองก็ยังคง <laughs> เป็นช่วงที่ต้องหมุนกันเป็นพัลวันกันเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะช่วงต้นต้นเดือนจริงๆเลยนะ หนึ่งถึงเจ็ดเนี่ยจะมีความเครียดสะสมอยู่บ้างในช่วงที่ผ่านมานะ แต่พอข้ามมาตั้งแต่วันที่แปดถึงเนี่ยสิบแปด สิบเก้าเนี่ยนะครับ ความวิตกกังวลก็จะเบาลงนะ ถึงแม้ว่าการเงินมันจะยังคงฝืดอยู่ แต่ว่าก็จะหมุนไปได้นะครับและยิ่งเลยผ่านไปตั้งแต่วันที่สิบเก้าผ่านพ้นไปแล้วนะครับ จนถึงปลายเดือน อ่า สิ้นเดือนไปเลยนะครับ การเงินจะมีการพลิกกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งนะ ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินท่านก็จะขยับไปเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนสุภานะครับ ก็จะได้จับเงินก้อนโตนะครับ มีโอกาสที่จะได้รับมรดกเงินส่วนแบ่งเงินปันผลต่างๆ หรือพวกเงินตกค้างเงินตกเบิกนะครับ หรือพวกเงินที่ถูกหยิบยืมไป เหล่านี้ก็อาจจะได้รับกลับมาด้วยรวมไปถึงเงินจากสินเชื่อนะครับ ทางธนาคารต่างๆ หรือแม้แต่ เงินจากทางไกลเงินจากต่างประเทศด้วยนะครับ หรือว่าเงินพวกเคลมประกัน พวกนี้เหล่านี้ก็มีโอกาสที่จะได้รับมานะครับ หรือจากเป็นส่วนไหนทางไหนก็แล้วแต่นะครับ มันก็มีโอกาสที่จะได้รับเข้ามา แล้วทำให้สภาพทางการเงินของคุณนั้น มันหมุนคล่องตัวขึ้นในช่วงปลายปลายเดือนนะครับ แต่ภาระเองก็ยังมีเยอะอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นหนี้สินเก่าๆสำหรับบางท่านที่ยังคงมีหลงเหลืออยู่ หรือว่าต้องได้เข้าไปรับผิดชอบเข้าไปดูแลคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กเด็กแดง รวมไปถึงคุณพ่อคุณแม่ผู้ที่ชราวัยก็อาจจะมีรายจ่ายเกิดขึ้นได้นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพนะ และชาวกันก็ยังมีโอกาสที่จะได้ซื้อบ้านซื้อรถอยู่นะครับในเดือนนี้แต่ก็ต้องดูกำลังตัวเองให้ดีๆนะไม่ใช่ว่ามีมีเกณฑ์ที่จะซื้อเข้ามาแล้วมันก็มีโอกาสซื้อแล้วทุกคนจะไขว่คว้าเอาไว้ได้หมดนะครับบุญเก่าบารมีเดิมของแต่ละคนมันก็มีไม่เท่ากันนะถ้าจะจับอะไรก็ต้องดูบารมีของตัวเองเอาไว้ด้วยเมื่อครอบครองแล้วรักษาไว้ไม่ได้มันจะเดือดร้อนในวันข้างหน้านะครับ ก็ต้องให้รู้ตัวอยู่เสมอนะครับว่าความฝันและก็ความเป็นจริงนั้นมันต่างกันนะครับถ้ามองภาพไม่ออกก็ให้ปรึกษากับคนใกล้ตัวปรึกษากับหุ้นส่วนชีวิตนะครับถ้าเขาเห็นด้วยก็จัดการไปเลยแต่ถ้าเขาเห็นแย้งก็ต้องเอามาพิจารณาใหม่นะอย่าลืมในจุดนี้ด้วย และอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะให้ใส่ใจมากๆเลยก็คือพระอังคารกับพระราหูที่ท่านอยู่ส่งเสริมเป็นคู่ธาตุลมกันเนี่ยแต่ก็ด้านไปอยู่ในเรือนมรณะแล้วก็เล็งไปยังเรือนการเงินนะครับ เหตุการณ์มันจะเป็นออกมาในลักษณะสองแง่สองง่ามนะครับในเรื่องของเงินของทองถ้าไม่ปังสุดๆไปเลยก็พังยับไปเลยทีเดียวนะครับสิ่งที่ควรจะให้ระมัดระวังก็คือการอาจจะนำเอาทรัพย์สินของตัวเองเนี่ยไปร่วมหุ้นลงทุนกับผู้อื่นนะครับผู้ที่ คุณนั้นไม่ค่อยได้สนิทชิดเชื้อมากเท่าที่ควรโดยขาดการไตร่ตรองนะครับโดยที่ตัวเองก็ไม่ได้มีความถนัดไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของธุรกิจนั้นๆเลยแต่ว่าด้วยความเชื่อใจนะครับความเชื่อถือความเชื่อมั่นในคำพูดคำชักชวนของเขาก็มีโอกาสที่จะ หอบเอาเงินไปร่วมหุ้นลงทุนกับเขาได้นะครับและถ้าหากคุณทำเช่นนั้นนะมันก็ไม่แตกต่างอะไรจากการไป ขออาศัยขาของเขายืนหรอกครับความมั่นคงไม่ได้มีในตัวเองเลยจะดีจะร้ายก็แล้วแต่เขาจะเมตตานะครับจุดนี้มันจะทำให้คุณทุกข์ใจในวันข้างหน้านะต้องระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงให้มากหากคิดที่จะร่วมหุ้นลงทุนกันจริงๆเนี่ยพยายามทำกับคนในครอบครัวทำกับเหล่าญาติๆของตัวเองจะเป็นการดีนะครับ ส่วนประเด็นทางความรักนั้นนะครับดาวพฤหัสดาวคู่ครองคู่ชีวิตหุ้นส่วนคู่ปัตตนิตนะครับก็ยังคงเป็นเกษตราธิบดีพระเสาร์อีกดวงหนึ่งก็เป็นเกษตราธิบดีแต่ว่าก็มีแอบโคจรถอยหลังนะครับอยู่ในเรือนปุตตะอยู่และก็ทั้งดาวพฤหัสแล้วก็พระเสาร์เนี่ยต่างก็ร่วมทำมุมเล็งลงมายังเรือนวินาศของชาวกันนะครับ คนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนั้นไม่น่าจะเป็นอะไรมากนักนะรักยังคงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีคู่รักให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์เป็นอย่างดีถึงแม้ว่าบางครั้งบางจังหวะนะครับอาจจะมีปากเสียงกันอยู่บ้างละในช่วงที่ผ่านมานะต้องบอกอย่างนี้แต่ว่าก็ดูเหมือนว่าฝั่งคู่ครองนั้นเขาจะเป็นฝ่ายโอนอ่อนผ่อนปลนตามคุณมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ยอมคุณในทุกกรณีเลยนะครับเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์นั้นมันยืดยาวออกไป และจากนี้ไปก็จะยิ่งดีขึ้นไปอีกนะครับ ต่างฝ่ายก็ต่างคุยกันมากขึ้น มีความสัมพันธ์ได้ร่วมกิจกรรมกันมากขึ้นนะครับ และต่างฝ่ายต่างก็จะมุ่งเป้านะครับ ไปยังเป้าหมายเดียวกันก็คืออนาคตของครอบครัวนะครับ ร่วมกันทำมาหากินนะ ส่วนคนโสดสนิทจริงๆเนี่ย เดือนนี้นะครับ งานนั้นมาเด่นนำหน้าความรักเลย คนที่โสดสนิทจริงๆ เดือนนี้ก็อาจจะได้เพื่อนไปก่อนนะครับ ความรักยังไม่โดดเด่น อาจจะรอไปเป็นเดือนหน้านะ แต่หากคนที่มีคนคุยกันอยู่แล้วก่อนหน้านี้นะครับ เดือนนี้ความสัมพันธ์มันก็อาจจะมีการขยับพัฒนากลายมาเป็นแฟนกันได้นะ จากคนรู้จัก แต่หากใครที่เคยมีคนคุยเก่าๆ หรือว่าแฟนเก่าที่เคยห่างหายกันไปในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ เดือนนี้ก็อาจจะมีการ ติดต่อกลับมาหรือว่ารีเทิร์นกลับมาอีกครั้งนะ หากคุณยังโสดอยู่เนี่ย มันก็เป็นการดีล่ะ เพราะว่าการที่เขากลับมาเนี่ย เขาจะทำดีกับคุณทุกๆอย่างเลย แล้วเขาก็จะยอมคุณด้วย แต่หากคุณมีคนใหม่อยู่แล้วนี่สิ ความสัมพันธ์มันค่อนข้างที่จะอึมครึมเป็นพิเศษนะครับ คนใหม่ก็รักคนเก่า เยื่อใยมันก็ยังคงมีหลงเหลืออยู่นะครับ สถานการณ์มันจะเป็นในลักษณะแบบนี้ละไปอีกหลายเดือนเลย อย่างน้อยก็จนถึงเดือนตุลาเลยทีเดียวนะครับ เอาล่ะก็คงจะฝากกันไว้เท่านี้กับชาวกันนะครับ ขอบพระคุณกันอีกครั้งหนึ่ง ก็ขอให้เป็นเดือนแห่งการริเริ่มในสิ่งดีงามนะครับ เกิดความมั่นคงแล้วก็มีความเป็นสิริมงคลในชีวิตทุกๆท่านนะครับ จากนี้ไปก็ถือว่า พ้นเคราะห์พ้นภัยกันแล้ว ถึงแม้ว่าอาจจะมีอยู่บ้างบางเดือนที่ต่อจากนี้นะ ก็อาจจะมีความวุ่นวายอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆ แต่ในความวุ่นวายนั้นต่างก็ล้วนแล้วแต่จะเป็นการสร้างเนื้อสร้างตัวของชาวกันทั้งนั้นเลย ก็ขอให้ มีโชคนะครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองเจ้าชะตานะครับ สวัสดีครับ